สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ที่ทุ่งนาหลังฝนตก
ไม่ร้องแล้วครับมันได้เอาแล้ว
นะเกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
เนี่ยเห็นไหมตัวเมียจะไม่มี เกลียดนะตัวเมียจะมีแก้ม ไอ้ตัวนี้จะไม่พูดอะไรไง ถ้าเป็นแมวเอา
เอาไป
ตัวผู้เห็นไหม
ครับ
ใช่
อืม
ดีใจ ดีใจได้เป็นอิสระแล้ว
โอ้อิสระจริงๆ
ตัวเมีย
อ๋อใช่
ตัวเมียเขาจะตัวก่อนหน่อย
แก้ว ฮะเดี๋ยวลูก
ให้เขาโชว์ตัวก่อนอย่าให้โดดน้ำ
เดี๋ยวให้ลุงภาพแป๊บนึงกันติด
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อ๋อเมลอน
อืม
นี่
นี่ตัวเมีย โชว์ตัวก่อนไหม ไป ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้เป็นพญามันมั้งนี่
โอ้โ
โอ
โอ้ตัวใหญ่จริงๆ
ห้
พญากบ
ไข่เต็มท้อง
อันนี้แสดงว่าไข่เต็มท้อง
อื
จ้า
ไข่เต็มท้องอะพร้อมขยาย
ม
นี่ตัวเมียป่ะครับนี่
ไปตัวเมีย
โอ้โ
อื
โอ้ใหญ่
ม
ห
มาก เอฟ ซี
เฮ้ยไม่ไปด้วย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
สงสัยอยากให้เอา
ไปแล้วน่า
เออ
เอาไปแล้ว
ไปได้ดีกว่า
<laughs>
อืม
เอ้ย
อันนี้ก็ตัวเมีย
ว้าไข่เต็มไข่
ว้าอย่าทำ
ไข่ครับ
โอ้ไข่
เต็ม
อันนี้ไข่
นู่นล่ะ
เยอะมาก
ไข่
เต็มตัวเลยนู่นน่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันออกไข่
โอ
โอ้
้
นี่เราปล่อยกี่ตัวแล้วนับยัง
ไม่ได้นับเลยครับ
ไม่ได้นับ
เพราะว่าเกินสิบตัวนะเป็นตัวเมีย
น่าจะเกินนะลุง
ทีนี้วังปู่ก็จะมีแต่บริวารแล้ว บริวารกบเขียดร้องสนั่นเลยคืนนี้
โอ้โห
เอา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 
นั่นลุงโผล่มาแล้ว <laughs> ร้องเปิ๊บมาเลย
อ่าหมดแล้ว
เขามาขอบคุณ
เมื่อกี้ โอ้
ไหน
ขอบคุณครับ
มาขอบคุณปล่อยเขาเป็นอิสระ
มายัง มาแล้วบอกไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี่ครับผมมาตรงข้างหน้าลุงเมื่อกี้เนี่ย
เหรอตัวผู้บอกหรือตัวเมีย
ตัวเมีย เมื่อกี้ลุงว่าตัวใหญ่อ่ะ
อืม
แกะให้หน่อยนะลูก
ปล่อยเป็นอิสระแล้วนะครับ
เดี๋ยวครั้งนี้เราผมพาเอฟ
เอฟ ซีอย่า
ซี
เอฟ ซี อย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมปล่อยหมดแล้วนะ
ครับ
อันนี้ไข่เดี๋ยวจะไม่รู้จะออกมันจะฝ่อมัน
ป๊าเต็มเลย
จะฝ่อแบบไม่รู้เพราะมันไม่ได้ไม่ผสมน้ำพันธุ์ มันยังไม่ได้ผสมน้ำเชื้อ
อ๋อ นะครับ
ถ้ามันยังไม่เกาะไข่มันก็จะฝ่อ
มีน้อยบ๊ายบาย มีน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายน้องกบ
ถ้าเกิดว่ามันมันได้ มันได้ผสมพันธุ์แล้วไข่มันก็จะไม่ฝ่อ เพราะฉะนั้นเวลากบ มันเพิ่งออกมาใหม่ๆอย่าเพิ่งไปจับมัน ให้มันขึ้นค่อมกันก่อน ตัวผู้ก็จะเกาะหลังตัวเมียเสร็จ มันปล่อยไข่ออกก่อนค่อยจับมัน
อืม
ทีแรกก็ต้องจับลุงผมนะ
อุ้ย
อืม
ขอบคุณครับ
เขาบอกขอบคุณ เปล่า ขอบคุณเสือที่เพิ่งมาครับผม
<laughs>
หลายตัวนะครับ
กี่ตัวล่ะยี่สิบกว่าตัวนะ
ที่ป้าแถวบ้านให้ช็อต
น่าจะสิบขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเย็นนี้มันก็จะขึ้น
ดูในคลิปไงใครถ่ายตั้งแต่ต้นก็นับดูในคลิป
ครับ น่าจะหลายตัวนะครับเป็นสิบเลยนะครับที่ลุงเอามาปล่อย
ค่ะฝนตกคืนเดียวนะคะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆไม่ไม่ใช่มีตัวเล็กไม่ได้มีตัวเล็ก
แป๊บเดียวเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอเมื่อคืนนี่เสือ
แต่อยู่ในท้องรวมแล้วเป็น
เมื่อวาน
นี่นี่นี่
เมื่อวานใช่ฝนตกเมื่อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้รอลุ้น
ตกคืนเดียวนะเต็มเลยเนาะ
นู่นน้ำไหลติดข้ามถนนมาหลังบ้านแบบเปรี้ยวนู่น
ถ้าปล่อยข้างบนมันท่วมแปลงผัก
หืม
ปล่อยข้างบนมันท่วมแปลงผัก
นั่นน่ะขึ้นแล้ว
โอ้ดูนู่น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 จะเอ๋จะเอ๋
โอ้ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ ตัวใหญ่มากมองเห็นชัดเลยในกล้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมา
พ่อพ่อเออ
มันไม่โผล่บ่อยมาก
โอ้
พ่อฟื้นกับแม่แม่คำใสไม่รู้นะเดี๋ยวคืนนี้เขามาจับนะ
อย่านะ
เขาก็ว่าจะจับอยู่นะเมื่อคืนเนี้ย
<laughs> ก็ต้องบอกแก
นั่นนั่นนั่นเขาโผล่มาแล้วนะ
อืม
บอกแกให้รู้ว่าเราเพิ่งจะปล่อยกบไปนะ
เอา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 
อืม
เอาเอา
นี่นะคะปล่อยปุ๊บ นี่ โอ้นี่นะคะนี่
ใช่ป่ะปุ๊
มีน้อยกบร้องยังไงมีน้อย
ไม่น้อยกบร้อยยังไงคะ
อืม
อะไรนะพี่เอ็น กบกินแล้วเหรอ
นั่นน่ะเห็นไหมไม่รู้แอดมิน
กินเป็นไหม
เห็นไหมน่ะ
แอดมินมันโผล่มาเห็นไหมน่ะ
เออทำไมเขาอยู่นานจังน่ะ
อืม
หล่นหมดแล้วขนม
ไงกบโผล่มาแล้วมีน้อยนี่นี่
โผล่มาให้เห็นนานมากเลยนั่นน่ะ
หมดแล้วซื้อมาสี่สิบเก้าบาทไม่ได้กินอะไรเลย
เอาให้มินเอาให้กบกินกบไม่กินกบมันกิน
คืนนี้ก็ดูลองอีกแล้วน้ำขังแบบเนี้ย
อืม
เออโผล่มาตัวเดียวบ่
กบมันกินไม่เป็น
อืม
มีขึ้นฝั่งไหม
ไปแล้ว
อืม
อ้าวมุดแล้ว
<laughs>
เห็นมันเห็นลงมันมุดดิ
ตัวใหญ่เนาะ
เอาเอามาขอบคุณลุงช่างที่ปล่อย
อืม อืม
ให้สัญญาไปแล้วว่าจะปล่อย
อืม
กินไม่ได้ลูกมันไม่มีฟันเคี้ยว
จงรักษาชีวิต ดีๆนะต่อไปเราจะ
อืม
จงรักษาชีวิตดีๆนะ
เออ
ให้รอดพ้น
เราจะ
ถ้า
เนื้อ
คอยด
ถ้า
มือแม่ดา
ู
ถ้าเขาออกจากเขตนี้ก็
อืม
เมื่อคืนนี้ค่อยก็ไต่แบตแอบย่องส่องกบส่องอึ่งไม่เจอสัก
ไม่รู้ล่ะเราไม่รู้
หา
ตัว
เย็นนี้รับรองเจอ
ตอน
เย็นนี้แหละเจอ
ตอนนี้ถ้าไฟหลังบ้านลุงสว่างนี่ต้องมีอะไร ถ้าหลังบ้านลุงมีไฟแสงสว่างริบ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 
ก็เขาเขาพากันนอนแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่อยมีแบตอยู่นะสองอัน
ไม่ดาก็แอบย่องไง
ให้ยืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มีแบตอยู่สองอันไฟสองกบ
ด้วย
เมื่อคืนนี้ส่องอยู่ข้างหลังน้องอบอบอยู่แต่มันไม่เจอ เพราะป่าหญ้ามันรก
กินไหม
ได้ยินแต่เสียง
สัญญาเขาเพราะว่าเมื่อเช้าป้าตุ๋ยก็อยู่ด้วย
อะไรอ่ะ
ซื้อกบกับชาวบ้านอ่ะ
ไม่เอา
บอกว่าเดี๋ยวซื้อไปปลดเดี๋ยวผมซื้อไปปล่อยนะผมไม่ได้ซื้อไปกินเด้อ เพราะว่าเขายังไม่ไข่อยู่เลยเนี่ยขึ้นอีกแล้วนะ ตัวเดิมอีกแล้วนะขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
เขาเข้ามาขายตอนป้าตุ๋ยอยู่พอดีเหรอลุง
ได้
อืม
ซื้อสองโลครึ่งห้าร้อยเขาขายโลสองร้อย
พี่ตัด ตัดเลยพี่ โอเค
สองโลคือห้าร้อยซื้อมาปล่อยนะเอฟซี
เหลือเยอะไหมเนี่ย
นะครับ
เอาลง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 คลิป
เหลือไหมนี่ไม่เหลือแล้ว
นะเรามีแต่ปล่อยนะฮะเรามีแต่ปล่อยชีวิตนะครับคุณผู้ชมนะนะครับ มินน้อยไปไหนมานะเมื่อกี้ลูกเสือไม่เห็นเลย หืม มินน้อยไปไหนมาลูกเสือไม่รู้เรื่องเลยลูกเสือมาทีหลังเนี่ย
เห็นแต่รองเท้าไอ้หมิวแต่งตัวไม่เสือไหม
ก็อยู่ในนั้นแหละเมื่อกี้มัวแต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแล้วจะลงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายเด็กตกดีกว่า
สไลด์ลื่น
เราถ่ายเด็กตกเอ้าหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องถ่าย ลุงชัยต้องซื้อคืน
ขนมหลานเฮียบัดพี่น้องเอ้ย
ถ่ายคลิปนี้เราก็มาดูผักนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ แปลงผักของเราไม่ได้ถ่ายมานานมากแล้วนะครับผมโอ้โห นี่ ทำไมดอกเยอะจังเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นมะเขือใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนะครับ เป็นมะเขือขืนเนาะนะฮะมะอึกมะอึกนะฮะ อ่าเป็นต้นมะอึกเพราะมันจะเป็นขนๆน้ำๆเนาะ โอ้ดอกเยอะมากเลย นะคาดว่าไม่เกิน นะสองอาทิตย์นะฮะคงจะเห็นลูกมะอึกเต็มต้นแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอ้ นะครับก็ขอขอบคุณนะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดด่านให้กำลังใจเสือพาไปแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทุกช่องที่อยู่ที่นานะฮะวันหนึ่งดูสักหนึ่งถึงสองคลิปก็ยังดีนะครับผมนะครับ นี่มะเขือเก็บเลยนะฮะ นะถ้านานกว่านี้นะฮะคืออันนี้น่าจะเริ่มแก่ด้วยซ้ำเนาะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก่เกินแล้วนี่นะฮะแข็งแล้วเนาะนะครับ ก็ว่าเป็นว่านะครับเย็นนี้เราได้นะมะเขือแล้วหนึ่งลูกนะฮะไปกินกับน้ำพริกนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับผมสวัสดี